เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ Lady First ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดทิปส์การการเงินของคุณณัฐธีกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้ฟังไปแล้วว่าเรื่องของการบริหารจัดการการงานเนี่ยทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็เริ่มวิธีการบริหารการเงินยังไงคือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เด็กๆเริ่มตั้งแต่หยอดกระปุกเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้โตขึ้นมาแล้วเราทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะทิปส์อยากคุณผู้ชมอยากรู้แล้วแหละว่าเราจัดการเงินยังไงคือปกติผู้หญิงรู้อยู่แล้วช้อปปิ้ง
อ๋อใช่
ช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้า
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวแต่งหน้าทำผมอะไรต้องใช้เงินหมดเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ คุณณัฐธีเองมีมีมีวิธีการบริหารจัดการเงินตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
คือคือบอกต้องบอกว่าการบริหารเงินแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องดูตัวเองก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
ต้องรู้จักตัวเอง คือก่อนที่เราจะไปรู้จักว่าการลงทุนแต่ละรูปแบบเป็นอย่างไร ต้องรู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงรายรับรายจ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ค่าใช้จ่ายที่
อืม
ที่ตัวเองจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่าไหร่ แล้วอยากจะออมอยากจะลงทุนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีความรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน รับความเสี่ยงได้น้อยก็ลงทุนอีกแบบนึง
ค่ะ
รับความเสี่ยงได้เยอะก็ลงทุนอีกแบบนึงเพราะ
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นอย่างแรกก่อนที่จะไปเริ่มลงทุนก็ต้องดูตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ส่วนใหญ่ใช้จ่ายกับอะไรคะ
อ๋อ
ของนัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อา
อันนี้ของนัทก็ใช้จ่ายกับเรื่องของอาจจะของกินอะไรเงี้ยเป็นคนชอบทาน
อืม อ๋อ แต่มีคนบอกว่ากินเท่าไรก็ไม่เป็นไรหรอกถ้ากินนะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยกินอะไรก็กินได้ไม่เยอะมากหรอก แต่ของเงินที่จะทำให้หายไปมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแต่งตัว
อืม
อืมช้อปปิ้งใช่ไหมคะ
ใช้ตรงนั้นเยอะไหมคะ
อืม
เอ่อก็ก็อีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าเหมือนกับชอบทานอะไรที่แบบทานแล้วมีความสุขต้องบอกว่าอย่าง
อืม
อ๋อ
อืม
นี้มากกว่าว่าอ่าให้ความสำคัญกับเหมือนกับพอกับความสุขตัวเองให้ความสำคัญกับ
ให้ความสำคัญ
ค่ะ
ความสุขตัวเองต้องต้องพูดอย่างนี้
ให้ความสำคัญกับปากท้องตัวเอง
<laughs> คือคืออาจจะชอบทานแล้วครอบครัวชอบชอบทานกันอะไรเงี้ยค่ะก็ไป
ค่ะ อ๋อ
ไปหาคือเหมือนกับมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาอ่าก็ครอบครัวเล็กๆอะค่ะห้าห้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว <laughs> ก็เวลาไปเวลาวันอาทิตย์วันครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นก็เหมือนกับเป็นดินเนอร์ที่ที่เป็น
เป็นครอบครัวใหญ่ๆใช่ไหม อ๋อ เล็กเหรอคะห้าคน อืม อืม
family เป็นเป็นวันครอบครัวนะคะก็ไปหาอะไรทานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นครอบครัวส่วนใหญ่จะใช้อะไรกับอะไรที่ที่มีความสุขให้เออให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เงินที่จะไปช้อปปิ้งไปอะไรจะเป็นเงินจากจากอ่ากำไรจากการลงทุนมากกว่าส่วนใหญ่ที่จะเอามา
อืม ค่ะ ค่ะ เรื่องกิน อืม อ๋
อืม
ใช้
อ
ค่ะก็
เออ
ค่ะ
เหมือนกับว่าพอเราเราเงินปกติเราได้เท่านี้แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าเงินอะไรจิปาถะที่เราอยากจะใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบอยู่ดีจะเอาเงินก้อนปกติรายรับปกติไปใช้มันรู้สึก
เออหักออกไปใช้
มันรู้สึกเป็นเป็นเหมือนค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะคะ
อื
อา
เพราะฉะนั้นเวลาได้กำไรจากการลงทุนเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้ากำไรจากการลงทุนส่วนหนึ่งก็คือเราไปไป
ม ค่ะ ค่ะ
ลง
ช้อปปิ้งไปไปหาความสุขให้ตัวเองอีกส่วนหนึ่งค่ะ
อืมอืม
อืมอ๋อเป็นไอเดียที่ดีเนาะ
อ๋อค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ในการลงทุนเมื่อกี้ถามไปแล้วว่าเออเราก็กระจายไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทิปส์ต่อมาเมื่อกี้ดูตัวเองก่อน
อืม
ว่ายังไงว่ามีความต้องการอะไรเราใช้จ่ายได้ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ต้องวางแผนค่ะคือคือต้องบอกว่าอย่างแรกเนี่ยพอรู้จักตัวเองรู้จักตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องวางแผนให้เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะว่าพอรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยค่าใช้จ่ายในแต่ละส่วนจะเท่าไหร่นะคะจะเอาเงินสัดส่วนเท่าไหร่ไปลงทุนได้ทีนี้เราต้องวางแผนเราต้องมีเป้าหมายว่า
ค่ะอืม อืม อืมมีการจดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
เอ่อ มีการจดก็คือถ้าถ้าจดจะดีค่ะแต่ว่าอย่างนัดส่วนตัวก็คือเหมือนกับสมมติใช้ใช้บัตรเครดิตหรือว่า
อืม ค่ะ
หรือว่า book bank อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนกับมีการ
อืมอืม
record ของมันอยู่แล้วนะคะเราก็มาดูตรงนั้นได้ค่ะอาจจะ
อื ม ค่ะ
อืม
ไม่ต้องจดแต่บางคนบางคนชอบจดนะคะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะแต่ว่าพอมีการวางแผนมีเป้าหมายตรงนี้มันจะมันจะดีที่ว่าพอเรามีเป้าเรารู้ว่าเราทำถึงหรือ
ค่ะ อืมอืม
อืม
ไม่ถึงนะคะเราเราเก็บสะสมได้ถึงตรงนี้หรือเปล่าเหมือนกับสัดส่วนตอนแรกเรารู้ว่าเราอาจจะออมได้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายในเดือนนี้นะ
อืม
ค่ะ
คะออม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปลงทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากตรงนั้นหรือยังไงแล้วหลังจากนั้นมันอาจจะเป้าหมายเราอาจจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
มันแต่ละคนจะได้เหมือนกับมีเป้าให้เดินให้ถึงอะค่ะถ้าเกิดว่าไม่มีเป้าหมายมันก็ทำอะไรลอยๆอาจจะไม่ได้รู้ว่าเราควรจะถึงเป้าหมายตรงไหน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อน่าน่าจะเป็นไอเดียการลงทุนไอเดียการออมเงินที่ดีนะคะที่คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อืมก็ฟังมาจากตรงนี้แล้วเนี่ย
ใช่
คือรู้สึกว่ายังไม่พอ
อ๋อยังไม่พอ
คือเราฟังเรื่องการทำงานเรื่องของการ
ลงทุน
ลงทุนไปแล้วการบริหารเงินไปแล้วเรื่องชีวิตเราก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าคุณผู้ชมคะของดีๆอย่างนี้เราต้องเก็บไว้คราวหน้านะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณทางคุณนัทก่อนนะคะขอบคุณค่
อืม ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ ใช่ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะคราวหน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะกับ Money Celeb นะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าทางด้านคุณนัทเนี่ยเขามีวิธีการใช้ชีวิตยังไงมีหลักเกณฑ์อะไรยังไงหรือเปล่าแล้วป้าเมื่อกี้แอบรู้ไปแล้วว่าปกติเสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่กับครอบครัวเนาะรับประทานอาหารด้วยกัน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าต้องกลับมาติดตามกันสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้พี่ปอมคุณนัทและทีน่าลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Sham, sham, Shabbat.